สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ออมก็พาทุกคนมาเที่ยวตลาดกันนะคะ พอดีว่าตลาดนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับโรงเรียนที่มาส่งหลานนะคะ ก็เลยแวะมาซื้อของกินเป็นอาหารเช้าสักหน่อย ที่เห็นกันอยู่เนี่ยก็จะเป็นขนมที่ทำจากงานะคะ ทุกคนบอกเลยว่าถ้าไม่มาที่เนี่ยออมก็คงจะไม่เคยกินเหมือนกันค่ะรสชาติมันก็จะออกจืดๆค่ะ ถ้าใครติดหวานก็อาจจะแนะนำให้ต้องจิ้มกับน้ำตาลนิดหน่อยนะ บรรยากาศตอนเช้าเนี่ยดีจริงๆเลยค่ะทุกคนตั้งแต่ออมมาอยู่เชียงรายอะรู้สึกว่าออมเป็นคนที่ตื่นเช้าบ่อยมากนะคะ แต่ว่าตอนอยู่ใต้นี่ก็คือนอนตื่นตีสิบตลอด และแน่นอนค่ะว่านี่ไม่ใช่คลิปตอนปัจจุบันนะคะ ก็คือออมดองคลิปไว้ตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วค่ะ ตอนนั้นยังไม่มีฝุ่นเลย อากาศดีสดชื่นมากๆเลยค่ะ ของส่วนใหญ่ที่เอามาขายนะคะ ก็จะเป็นของที่ชาวบ้านปลูกแล้วก็หามาเองค่ะ อย่างเช่นเจ้านี้นะทุกคนดูสิปลาคือสดมากยังดิ้นเดวๆเลย
ซึ่งตลาดที่ออมพามาเดินนะคะ ก็คือจะติดกันอยู่สองตลาดนั่นก็คือตลาดกาดหลวงแล้วก็ตลาดไฟไหม้ ตลาดกาดหลวงเนี่ยก็จะขายครบทุกอย่างเลยนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยมาเดินช่วงหกโมงนะหกโมงเช้าทั้งตลาดกาดหลวงแล้วก็ตลาดไฟไหม้เลย ซึ่งตลาดกาดหลวงนะคะ จะอยู่ฝั่งเดียวกับวัดมิ่งเมืองเลย ส่วนตลาดไฟไหม้จะอยู่ทางด้านขวานะคะ หลังจากที่พาทุกคนไปชื่นชมกับบรรยากาศตอนเช้าแล้วนะคะ ออมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวอีกสองที่ในจังหวัดเชียงรายกัน ที่แรกนั่นก็คือไร่เบียร์สิงห์ค่ะ ออมมาเที่ยวที่นี่นะคะ ตอนช่วงเย็นหลังจากที่รับหลานกลับจากโรงเรียนพอดีนะคะ ทุกคน บรรยากาศเย็นสบายกำลังพอดีมากๆ แถมยังได้ดูแสงพระอาทิตย์ตกด้วย ที่นี่เขามีกิจกรรมกระโดดสายสลิงจากหอคอยสูงๆมาด้วยนะคะ ทุกคน แต่ว่าออมยังไม่กล้าเล่นนะคะ ก็เลยไม่ได้เล่นให้ทุกคนดูค่ะ บรรยากาศคือดีมากๆเลยนะคะ ในการจัดบูธอะไรต่างๆ ให้เราได้ถ่ายรูปแล้วก็นั่งชิลกันกับครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิท เห็นต้นคริสต์มาสแบบนี้นะคะ ทุกคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะคะ ออมดองคลิปจริงๆค่ะ แต่ก็ต้องขอชื่นชมเลยนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยเขาจัดมุมถ่ายรูปได้ดีทุกปีที่ออมมาเลย ทั้งหลานทั้งออมนะคะ แล้วก็ทุกคนในครอบครัวเนี่ยถ่ายรูปกันมันเลยค่ะ เอ่อ มาเดินเล่นกันต่อดีกว่าค่ะ มาดูที่ถ่ายรูปมุมต่างๆกันต่อเลยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่นั่งดริงค์ค่ะ แล้วก็นี่เลยพระอาทิตย์ตกดินค่ะทุกคน แสงแยงตาสวยมาก และนี่ก็เป็นมุมต้นคริสต์มาสอีกต้นหนึ่งนะคะทุกคน นี่ให้แม่เป็นพรีเซนเตอร์ไปเลยค่ะ และนายแบบคู่ต้นคริสต์มาสอีกหนึ่งคนค่ะ ชื่อน้องเพชรค่ะ น่าจะกำลังหมั่นเคี้ยวลูกบอลที่แขวนอยู่บนต้นไม้นะคะ และมุมตรงนี้นะคะ เราอยากแนะนำมากทุกคนดูสิดอกไม้สวยมากสีสดสุดๆเข้ากับบรรยากาศอาคารข้างหลังมากเลยนะคะ เป็นแบบแนวบ้านไร่ยุโรปอะไรอย่างนี้ ทุกอย่างคือลงตัวสวยกันแบบไม่ได้นัดหมายไฟเอ่ยแสงอาทิตย์เอ่ยโอ้โห เขาจัดดีจัดสวยมากจริงๆทุกคน เที่ยวกันจนเต็มอิ่มแล้วนะคะ กับไร่เบียร์สิงห์ต่อไปนะคะ เราก็จะไปเที่ยวกันที่
ไร่เชิงตะวันหรือศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิงตะวัน บรรยากาศที่ก่อนที่จะเดินเข้าไปในประตูนะคะ ก็รู้สึกถึงความร่มเย็นแล้วค่ะทุกคน คือทางเข้าอาจจะประดับประดาไปด้วยต้นไม้ไผ่ แล้วก็ประตูทางเข้าก็จะเป็นทรงที่ไม่รู้นะ แต่ว่าเราอะรู้สึกเหมือนว่าเป็นแนวออกจะเป็นเหมือนคล้ายๆญี่ปุ่นนิดๆนะคะ เป็นที่ที่ดูโอ่อ่าแล้วก็ใหญ่โตมากเลยนะคะทุกคน แต่ก็แฝงไปด้วยความสงบแล้วก็ร่มเย็นค่ะ ประตูทางเข้าของเขานะคะก็คือใหญ่โตมากเลยค่ะ แล้วก็ทำจากไม้หมดเลย ก่อนจะเข้านะคะก็จะมีเจ้าหน้าที่นะคะให้เราสแกนอุณหภูมิก่อน แล้วก็ลงลายมือชื่อก่อนเข้าไปในเขตนะคะ พอเดินเข้ามานะคะก็พบกับเณรน้อยน่ารักแบบนี้เลยนะคะทุกคน ซึ่งในไร่เชิงตะวันเนี่ยทุกที่นะคะก็จะมีการสอดแทรกเกี่ยวกับหลักธรรมะให้เราเนี่ยได้ ซึมซับแล้วก็ขัดเกลาจิตใจไปด้วยธรรมะนะคะทำให้เกิดความสงบจิตสงบใจอะไรแบบนี้นะคะทุกคน
อย่างเช่นรูปปั้นเณรตรงนี้ค่ะทุกคนตอนแรกออมก็สงสัยว่ามันหมายถึงอะไร แต่พอดูดูไปก็อ๋อเข้าใจแล้วว่าหมายถึงว่าแบบจะสื่อให้เห็นว่าให้เราเนี่ย ปิดตา ปิดหู ปิดปากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็รูปเณรรูปสุดท้ายก็คือเหมือนให้เราเนี่ยใช้ใจ ในการนำทางในการทำสิ่งต่างๆอะไรประมาณนี้ค่ะ จากที่ออมเข้าใจนะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะว่าความหมายจริงๆมันคืออะไร ถ้ายังไงใครรู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันได้นะ และตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินซุ้มดอกไม้สีม่วงค่ะทุกคนสวยมาก ใครมานะคะก็อย่าลืมแวะมาถ่ายรูปตรงนี้ได้นะ แล้วก็นี่เลยเราถ่ายป้ายนี้ให้ดูนะคะ ก็คือจะบอกว่าระหว่างทางเนี่ยจะมีเหมือนเป็นคำพระติดให้เราเนี่ยได้อ่านตลอดทางเดินเลย มาที่นี่นะคะก็ถือว่าได้ทั้งรูปแล้วก็ได้ทั้งความสบายใจแล้วก็ได้ทั้งเกร็ดเคล็ดลับดีๆให้ไปใช้เป็นแนวคิดในการปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการพูดคุยกับคนหรือว่าการใช้ชีวิตทุกวัน everyday ของเรานะคะ มันสามารถที่จะนำไปปรับใช้ให้ความคิดเราเนี่ยดีขึ้นแล้วก็มีความสุขได้จริงๆค่ะ
เดินต่อไปอีกนะคะ ก็จะไปพบเจอกับลานหญ้ากว้างใหญ่โตสวยมากทุกคน แล้วก็จะมีรูปปั้นเณรน้อยสี่รูปแบบนี้นะคะ ทุกคนอยู่กลางสนามหญ้าตรงนู้นเลย เห็นแล้วแบบสวยมากทุกคน มันเป็นงานศิลปะที่แบบเราดูแล้วเราสบายตา
ซึ่งไร่เชิงตะวันนะคะที่จัดตั้งขึ้นมาเนี่ยก็มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นศูนย์กลางในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาสู่ประชาคมโลกค่ะ ถ้าเพื่อนๆได้มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็จะได้เห็นรูปนะคะภายในศูนย์วิปัสสนาเนี่ยมีรูปที่มีชาวต่างชาติมานั่งวิปัสสนาด้วยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนที่ให้ทำบุญหลังคาอะไรประมาณนี้นะคะใครมาก็สามารถมาทำบุญบริจาคได้นะคะ เดี๋ยวออมนะคะจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ยินเสียงความสงบภายในไร่เชิญตะวันกันแบบชัดๆนะคะว่ามันสงบยังไงไปฟังกันเลย
คนที่นี่แบบกว้างมากเลยค่ะ แล้วก็ สงบร่มรื่นมากๆเลยนะ อันนี้เราเดินอยู่ที่สวนที่ เอ่อเขาทำอนุรักษ์ต้นไม้ที่แบบมีอายุเก่าแก่ไว้นะ สวยมากเลย แล้วก็หญ้านี่ก็คือ ไม่รกเลยนะคะทุกคนมี สงบมากเลยค่ะ ถ้าแบบใครที่อยากจะมาผ่อนคลาย หาพวกสถานที่ที่ สงบสงบอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็ได้เดินชิลๆชมธรรมชาติก็ที่นี่เนี่ย ออมคิดว่าเหมาะมากเลยนะคะ ทุกคนที่ ทุกคนแบบน่าจะมาแวะเที่ยวกันนะ แต่ถ้าเป็นช่วงที่เป็นเอ่อช่วง วันขึ้นปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ คนอาจจะเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็อากาศดีด้วยค่ะทุกคนอยู่ท่ามกลางหุบเขาเลย นู่นหลานเรากำลังวิ่งมาหาแล้ว อยากมาเดินกับน้าออมเหรอ ที่ต้นไม้พวกนี้นะคะทุกคนแบบเกือบร้อยร้อยปีเลยอ่ะ เขาอนุรักษ์ไว้สวยมาก แต่เราไม่รู้นะคะว่ามันคือต้นอะไรบ้าง ทำ YouTube กับน้าออมไหมน้าออมทำ YouTube เนี่ย
โอเค
เอาน้ำยิงขึ้นบนเลยนะน่ะ
โอ้ ต้นนี้เขารดอย่างดีเลยอะ
น่าจะต้นนี้แหละ
ยิงน้ำขึ้นไปถึงข้างบนเลย ห้ามโดนน้ำ เอาเพชรไปก่อนเลย ตาย เร็วเร็วเร็ว
ตัดบรรยากาศสนุกๆมาดูวิวสวยๆกันต่อค่ะ ตรงนี้นะคะออมก็พาทุกคนเนี่ยมาดูกันใกล้ๆเลยที่เป็นพระสี่องค์ตรงนี้นะคะ ทุกคนสวยมากๆเลยตรงนี้ไฮไลท์สุดๆเลยนะคะ ถ้าทุกคนมาเนี่ยอย่าลืมมาถ่ายรูปตรงนี้นะ ออมบอกเลยว่าสวยมากๆ ทุกคนต้องมาเห็นด้วยตาจริงๆนะ นี่ออมมาถ่ายเนี่ยยังไม่สวยเท่ากับที่ได้ไปเห็นจริงๆเลยทุกคน นอกจากที่นี่นะคะจะมีสถานที่สวยๆให้เราได้เดินเล่นรับชมกับความสงบของธรรมชาตินะคะ ก็ยังมีคาเฟ่ให้เราได้นั่งเล่นกันด้วยนะคะทุกคน แต่ว่าออมเนี่ยมาไม่ทันคาเฟ่ปิดซะก่อนค่ะ เดินมาอีกนิดนะคะก็จะเจอกับโถงทางเดินค่ะที่มีการเล่าเกี่ยวกับ ประวัติความเป็นมานะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เคยจัดณที่นี่นะคะ ให้เราได้ดูแล้วก็ได้อ่านกันด้วย มุมทางเดินตรงนี้นะคะ เป็นธงสีขาวๆ แล้วก็มีโคมแบบภาคเหนือด้วย สวยสุดๆเลยค่ะทุกคน เพื่อนๆอย่าลืมมาถ่ายรูปกันนะ สำหรับวันนี้เนี่ยออมก็พาเพื่อนๆเนี่ยไปเที่ยวกันถึงสามที่ด้วยกันเลยนะคะทุกคน ถ้ายังไงเพื่อนๆได้แวะมาเชียงรายเนี่ยก็อย่าลืมมาแวะสถานที่ท่องเที่ยวสวยๆที่ออมแนะนำกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ